สวัสดีค่ะ Daybreakers วันแวมไพร์ครองโลก เมื่อโลกนี้มีแวมไพร์เป็นใหญ่ มนุษย์เป็นแค่ถุงอาหารมีชีวิต วันหนึ่งมนุษย์ก็ร่อยหรอ จนถึงขั้นวิกฤตจราจน แถมยังมีแวมไพร์กลายพันธุ์อีก เอ็ดเวิร์ด ดาวตัน นักวิจัยเลือดทดแทน จะมีส่วนแก้ไขโลกของมนุษย์กับแวมไพร์ได้ยังไง ติดตามชมได้เลยค่ะ ในโลกที่มีแวมไพร์เป็นใหญ่ กลางวันจะเงียบเหมือนเมืองร้าง กลางคืนจะพลุกพล่านตามเวลาทำงาน อาหารของแวมไพร์คือเลือดมนุษย์ และมีขายตามท้องถนน สั่งได้เลยว่าต้องการเลือดกรุ๊ปอะไร แต่จำกัดปริมาณเลือด อย่างตอนนี้ผสมเลือดได้ 20% การเดินทางตอนกลางวันจะมีอุโมงค์ใต้ดินหลบแดด และรถราคาแพงที่มีระบบกันแสงอาทิตย์ ทางรัฐเสนอให้มนุษย์อยู่ด้วยกันในสังคม แต่ใครจะกล้าอยู่ 1. ไม่อยากโดนเปลี่ยนให้เป็นแวมไพร์ 2. แน่นอนไม่มีใครอยากเป็นอาหาร เลยพากันหนี สุดท้ายรัฐเลยถือว่ามนุษย์จัดเป็นพวกกบฏ และถูกจับเข้าฟาร์มเลือด ถึงสังคมแวมไพร์จะอยู่กันมาเป็น10 ปีแล้ว แต่ใช่ว่าจะปรับตัวกันได้หมด เด็กสาวมองดูรูปเก่าๆ มองกระจกเงาไม่เห็นตัวเอง เธอเขียนจดหมายอำลา ยอมมอดไหม้ตายด้วยแสงอาทิตย์จำนวนมนุษย์เริ่มน้อยลง เลือดเลยเริ่มขาดแคลนไปเรื่อยๆ วุฒิสมาชิกถึงกับถกเถียงกัน เรื่องการเพาะพันธุ์มนุษย์ให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่สสเวสค้านว่ามนุษย์ก็มีศักดิ์ศรี อย่าทำให้พวกเขาเป็นแค่อาหาร ในถนนเริ่มมีแวมไพร์อดอยาก บางตัวหิวจัด ติดป้ายขอก็ไม่มีใครให้ เลยจู่โจมคนผ่านทาง ทางตำรวจปราบขั้นเด็ดขาดกับเจ้าพวกนี้ เอ็ดเวิร์ด ดาวตัน จอดรถเพื่อต่อรถไฟฟ้าไปทำงาน มีป้ายรณรงค์เชิญชวนแวมไพร์มาเป็นทหารเพื่อจับมนุษย์ แต่แวมไพร์ตอนมืดเนี่ยวาวมาก ฟันเขี้ยวก็แหลมไปอีก ไม่มีใครรู้เลยว่าข้างใต้นั้นมีแวมไพร์กลายพันธุ์อยู่ เอ็ดเวิร์ดทำงานที่บริษัทบรอมลีย์มาร์ค สแกนหน้าปั๊บก็แสดงชื่อเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเลือด เขาเดินผ่านน้องชายแต่ไม่ทันสังเกต เอ็ดเวิร์ดเอาแต่จ้องห้องเก็บตัวอย่างที่เต็มไปด้วยมนุษย์ที่ถูกเจาะคอเอาเลือดในสภาวะหลับ คนนอกเรียกฟาร์มมนุษย์ เงินที่ได้ก็มาจากการขายเลือดนี่แหละ เอ็ดเวิร์ดได้แต่ก้มหน้าถอนหายใจในการประชุมลับของฝ่ายต่างๆ กล่าวถึงแวมไพร์กลายพันธุ์พอไม่ได้ดื่มเลือดมนุษย์ ร่างกายจะเริ่มเปลี่ยน ปลายหูจะยาวขึ้น ผมหายฟันเปลี่ยน ควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ มีแต่ความหิว แต่พวกนี้รวดเร็วมาก และมีจำนวนมากขึ้น เลยก่อปัญหาตามท้องถนน ตอนนี้เลือดขาด เพราะมนุษย์มีไม่เกิน 5% ของโลก เลือดที่เก็บไว้จะแจกจ่ายประชากรได้แค่สิ้นเดือนนี้ บริษัทบรอมลีย์จะต้องหาวิธีผลิตเลือดเทียมมาด่วนชาวบรอมลีย์เจ้าของบริษัทรู้ว่าเอ็ดเวิร์ดสงสารมนุษย์ สังเกตจากการที่เขาเอาแต่สูบบุหรี่ไม่ยอมดื่มกาแฟที่ผสมเลือดอย่างดีให้ ชาวเล่าว่าก่อนที่จะเป็นแวมไพร์เขาเป็นมะเร็งมาก่อน อลิสันลูกสาวรู้ก็เสียใจมาก การเป็นแวมไพร์ทำให้เขาเป็นอมตะ หายจากมะเร็งและแข็งแรงขึ้น จะได้มีชีวิตยาวนานอยู่กับลูกสาว แต่สุดท้ายลูกสาวกลับคิดว่ามันแย่ยิ่งกว่าเป็นมะเร็ง เธอไม่ยอมรับและไม่ยอมเปลี่ยนตาม และหนีออกจากบ้านตั้งแต่นั้น ชาขอให้เอ็ดเวิร์ดเร่งงานวิจัยเลือดเทียมให้สำเร็จโดยด่วน เขาบอกว่ามีเลือดปลอมแล้วจะได้ช่วยเผ่าพันธุ์มนุษย์ คริสโตเฟอร์ผู้ช่วยวิจัยเล่าว่าตอนนี้เลือดมนุษย์ขาด พวกเด็กๆพากันไปขุดสุสานเผื่อศพจะมีเลือดเหลือบ้าง ตอนนี้เลือดปลอมได้ผลกับลิง เราควรเริ่มกับแวมไพร์ได้แล้วท่ามกลางผู้สนใจ พวกเขาไปฉีดเลือดเทียมให้กับแวมไพร์แต่มันไม่ได้ผล แถมฉีดยาแก้ก็ไม่ทัน ตัวทดลองแตกระเบิดเลือดกระจายไปทั่ว ต่อหน้าต่อตานักวิจัยและผู้สังเกตการณ์เอ็ดเวิร์ดเศร้าใจยืนดูมนุษย์ถุงเลือดอีกครั้งก่อนกลับ ช่วงขับรถกลับ มีข่าวเจ้าหน้าที่เข้าระงับการประท้วง เรื่องที่เลือดขาดและรัฐบาลหาเลือดให้ไม่พอ และมีข่าวพวกกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นจับได้นับสิบแล้วเอ็ดเวิร์ดมองกระจกก็ตกใจที่เห็นปลายหูตัวเองยาวขึ้น เขาเผลอขับรถไปชนกับอีกคัน พอเดินไปดูก็ถูกลูกดอกของออดี้เบนเน็ตปักแขน กลุ่มนั้นเป็นมนุษย์และระแวงเขามาก พอรถตำรวจมา เอ็ดเวิร์ดก็ช่วยให้ทุกคนไปอยู่ในรถ เปิดระบบกันแสงเพื่อปิดไม่ให้ข้างนอกเห็น ด้านในมีจอเห็นหลายมุม เอ็ดเวิร์ดบอกตำรวจว่าพวกมนุษย์ไปทางอื่นแล้ว ออดี้เห็นป้ายชื่อก็จำไว้ ก่อนจะพากันหนีเธอก็หันมา สุขสันต์วันเกิดนะเอ็ดเวิร์ดดาวตัน ค่อยเจอกันพอเขากลับบ้าน แฟรงกี้น้องชายก็แวะมา happy birthday อุตส่าห์เอาเลือดมนุษย์สดๆ แท้ๆ100%ขวดใหญ่มาฉลองวันเกิดให้กับพี่ชาย แต่เอ็ดเวิร์ดว่าจะฉลองทำไมอายุ 35 มา 10 รอบแล้ว เอ็ดเวิร์ดไม่ยอมดื่มทะเลาะกัน คนหนึ่งทำวิจัย อีกคนหนึ่งล่ามนุษย์ เอ็ดเวิร์ดว่าถ้ามีเลือดปลอมก็จะได้ไม่ต้องล่ามนุษย์ไง แต่แฟรงกี้ไม่เชื่อ เอ็ดเวิร์ดเทเลือดทิ้ง น้องชายโมโหจัดของก็ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆ เขาปาขวดเลือดใส่ผนังทำท่ากลับปรากฏว่าแวมไพร์กลายพันธุ์เข้ามาขวางซะก่อน มันตามกลิ่นเลือดเข้ามา เห็นเลือดที่ผนังก็เลียวด้วยความกระหาย พร้อมที่จะทำร้ายสองพี่น้อง พวกเขาเองก็เพิ่งเห็นจากตัวกลายพันธุ์เป็นครั้งแรก แรงมันเยอะมาก ตบครั้งเดียวทำเอาแฟรงกี้สลบ เอ็ดเวิร์ดไม่ใช่นักต่อสู้ เขาพยายามตะโกนเรียกน้อง แฟรงกี้ตื่นมาก็ปาดท้องเจ้ากลายพันธุ์ไปหลายครั้ง แต่ตัดหัวผู้บุกรุกได้ บ้านนี้เละไปเลยตำรวจมาเก็บหลักฐานและเตือนว่าตอนนี้พวกกลายพันธุ์บุกเข้ามาในเมืองแล้วควรเปลี่ยนระบบรักษาความปลอดภัยใหม่ ส่วนเราต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ให้มากขึ้น เจ้าหน้าที่สาวเจอแหวนระบุว่าเป็นของคราวคนทำสวนให้เอ็ดเวิร์ด ตำรวจว่าถ้าแวมไพร์ไปกินเลือดตัวอื่นก็เละแบบนี้แหละ ยิ่งกัดเนื้อกินเลือดตัวเองก็ยิ่งจะกลายพันธุ์เร็วขึ้นไปใหญ่ หลังจากทำความสะอาดบ้าน เอ็ดเวิร์ดได้ยินเสียงเตือนผู้บุกรุก ปรากฏว่าเป็นออดี้ที่แอบเข้ามา เธอต้องการแวมไพร์ที่ไว้ใจได้ช่วยงาน เธอว่ามันมีทางรักษา แล้วยื่นใบนัดให้เขา บอกให้ไปคนเดียว เจอกันตอนเที่ยงตามแผนที่ น้องชายแอบได้ยิน แต่ก็ถามไปว่าใครมา เอ็ดเวิร์ดกลับตอบไปว่าไม่มี สถานการณ์ขาดเลือดเพิ่มจนมีการขอแบ่งมนุษย์จากบริษัทบรอมลี่ เพราะคิดว่าไม่น่าผลิตเลือดปลอมทัน ชาลเองรู้ว่ามนุษย์ของเขาลดจำนวนลง หลายคนถูกสูบเลือดไปจนตาย เอ็ดเวิร์ดขอให้ชาลสัญญาว่าเลือดปลอมจะมาแทนมนุษย์ ชาลตอบว่าจะให้เวลามนุษย์ขยายจำนวนประชากร แวมไพร์บางส่วนยอมเสียเงินแพงๆ เพื่อจะจ่ายค่าเลือดแท้ๆ ถึงเราไม่ทำคนอื่นก็ทำ เขาผิดหวังที่ชาลไม่เลิกทำฟาร์มมนุษย์ สุดท้ายเลยเสี่ยงขับรถไปตามนัด ใช้ระบบขับเคลื่อนกลางวันกันแสงแดดเต็มที่ ออดี้ให้เขาไปหาคนคนหนึ่งที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาได้เจอกับลีโอเนล คอร์แม็กซึ่งมีสมญานามว่าเอลวิส เขาแนะนำตัวเองว่าเคยเป็นแวมไพร์ ตอนนี้เป็นมนุษย์ หัวใจเริ่มเต้นตุบๆใหม่เมื่อปีที่แล้ว เอ็ดเวิร์ดไม่อยากจะเชื่อ แต่หัวใจเอลวิสเต้นจริงๆ ออดี้ถูกแฟรงกี้จี้มา เขาห่วงพี่จะโดนขังลืม และขอให้กลับไปด้วย ออดี้กับเอลวิสช่วยกันจัดการแฟรงกี้จนสลบ แต่ทีมสนับสนุนมายิงจนรถเอลวิสพรุน เอ็ดเวิร์ดเป็นห่วงน้อง แต่ก็ต้องพาสองคนนี้หนี ถึงจะเป็นรถเขาเอง แต่เขาก็ซิ่งไม่เก่ง รถโดนกระสุน จอเสียหายและมีแสงลอดเข้ามาอีก ออดี้เลยช่วยปิดให้ เอลวิสเปลี่ยนขับแทน เมื่อถึงสะพานรถทหารตามไม่ได้แล้ว รถของเอ็ดเวิร์ดยางพังแต่มีระบบเติมลมอัตโนมัติ เอลวิสไปจอดตรงที่เขาเปลี่ยนกลับมาเป็นมนุษย์ เขาเคยเป็นทั้งนักซิ่งและนักแต่งรถ เป็นเจ้าของอู่แรก ๆ ที่ทำโหมดกันแสงอาทิตย์ ติดกล้องติดทีวีในรถ วันหนึ่งขณะลองความเร็วรถ ดันมึนจัดเพราะขาดเลือด เลยเกิดอุบัติเหตุตัวทะลุออกนอกรถ เขาโดนแดดเผาไปเต็มๆ พอโผล่ขึ้นจากน้ำก็ทำให้รู้ว่าตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์เจอแสงแดดได้อีก ออดี้มาเจอและช่วยพาไปรวมกลุ่ม เอ็ดเวิร์ดแปลกใจมากๆ แสงแดดที่ฆ่าแวมไพร์กลับทำให้แวมไพร์เปลี่ยนกลับเป็นคนได้ ชาลขอบคุณแฟรงกี้ที่เห็นแก่ส่วนรวม แต่เพราะเอ็ดเวิร์ดมีความสามารถ จึงขอให้ติดตามกลับมาทันที จะไม่แจ้งข้อหาอะไรทั้งสิ้น ชาลถามทำไมพี่กับน้องชายต่างกัน แฟรงกี้ตอบว่าเขาเองชอบการเป็นแวมไพร์เพราะตอนเขาเป็นคนไม่เก่งเท่านี้ และต่างกับพี่ชาย ชาลให้แฟรงกี้ทำงานชิ้นหนึ่ง จากนั้นก็มองดูรูปลูกสาว ออดี้สังเกตเห็นใบหูของเอ็ดเวิร์ดเลยกรีดข้อมือบังคับให้เขาดื่มเลือด เอ็ดเวิร์ดต้องดื่ม เพราะออดี้ห่วงพวกพ้องจะเป็นอันตรายถ้าเขากลายพันธุ์ เอลวิสเห็นด้วย ออดี้พาไปฟาร์มที่เป็นมรดกของพ่อแม่ ที่นั่นมีคนมารวมกลุ่มหลายคน เขาได้รู้จักสวเวสที่แวะมาเยี่ยมและแอบสนับสนุน เขาเป็นนักการเมืองแวมไพร์ที่เข้าข้างมนุษย์ และต้องการสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกครั้ง ออดี้คาดหวังกับเขามาก เอ็ดเวิร์ดเล่าให้ออดี้ฟังว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแวมไพร์แต่น้องชายเขาทรยศ ออดี้ขอให้เอ็ดเวิร์ดช่วย จะได้มีเครื่องมือรักษาที่ปลอดภัย พอตรวจเลือดเอลวิสเลยถามถึงความรู้สึกตอนเปลี่ยน เอลวิสเล่าว่าแสงแดดเผาอย่างกับทอดไก่ เหมือนฟ้าผ่ากระแทกไปที่หัวใจ และมีลมเข้ามาที่ช่องท้องพอเห็นถังบ่มไวน์เก่าก็ช่วยกันปรับมาเป็นห้องรับแสง เพื่อทดลองกับตัวเอง จาวิสออกไปรับคนนอกที่ติดต่อมาอีก 15 คน ในนั้นมีอลิสันลูกสาวของชาว พวกเขาถูกจู่โจมก่อนถึงฟาร์มออดี้ ถึงแม้จะสู้เต็มที่แต่ยังไงก็สู้ทหารไม่ได้ อลิสันวิทยุแจ้งปลายทาง บอกได้แค่ว่าพวกมันเจอเราแล้ว จากนั้นก็โดนลูกดอกสลบ โชคร้ายที่แฟรงกี้แกะรอยพื้นที่ปลายสายได้สสเวสบอกเส้นทางให้ออดี้เคลื่อนย้ายคนและเข้าของหลบหนี เอ็ดเวิร์ดไม่ยอมไปด้วย เขาเสียดายอุปกรณ์ทดลอง ทั้งเอลวิสและออดี้เลยยอมทุ่มสุดตัวไปด้วย ออดี้อยู่ด้านนอก คอยเปิดปิดช่องรับแสงและสังเกตการเต้นของหัวใจ ส่วนเอลวิสช่วยด้านในคอยคลุมผ้าชุบน้ำดับร้อนให้ แรกๆหัวใจเต้นมาพักเดียวแล้วหยุด ออดี้เพิ่มระยะเวลารับแสงขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละรอบ ถึงเอ็ดเวิร์ดจะเจ็บมากแต่เขามีใจสู้ สุดท้ายก็สำเร็จ เอลวิสถึงกับพึมพำว่าพระเจ้าทรงเมตตา ทหารเข้ามาค้นแต่ไม่เจอใครแล้ว ทั้ง3คนไปแอบในถังบ่มไวน์อีกอันและไม่มีใครเห็น เอ็ดเวิร์ดเจอแสงแดดเต็มๆครั้งแรก ออดี้เห็นก็จับมือยินดีต้อนรับการกลับมาเป็นมนุษย์ เอวิสไปเอารถคันเก่งที่ติดสติกเกอร์ว่าจากกองเถ้าถ่านสู่ชีวิตใหม่ ทางการประกาศว่าเลือดไม่พอและขอจำกัดปริมาณเลือด ร้านน้ำดื่มโดนลดปริมาณเลือดเหลือแค่ 5% ทำให้ลูกค้าไม่พอใจแย่งเลือดจนโกลาหลไปหมด ไม่ใช่แต่ลูกค้าหรอก คนขายก็อยากเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาควบคุมอย่างลำบาก ชาวได้เจอลูกสาว แต่อลิสันกลัว และเธอโกรธพ่อที่ไม่ยอมปล่อยเพื่อนๆของเธอ เธอแทงชาวแล้วตั้งใจหนี แต่แฟรงกี้ฟาดเสียก่อน ชาวขอให้แฟรงกี้ช่วยทำอะไรให้เขาหน่อย แฟรงกี้ไปห้องขังอลิสัน เขากัดคอดื่มเลือดเธอแล้วยิ้ม เขาเชื่อว่าอลิสันต้องมีความสุขกว่าเดิม แบบที่เขาเป็น และไม่ต้องคอยหนีอีก ชาวแวะไปดูลูก เพราะเธอไม่ยอมดื่มเลือด จริงๆ นอกจากจะไม่ดื่มเลือดที่เอามาให้แล้ว ยังกัดเนื้อหนังกินเลือดตัวเองอีก เธอพยายามเอาเลือดพิษให้พ่อกิน ดีที่ทหารมาแยกทัน มีการประท้วงให้ทำลายพวกกลายพันธุ์ เพราะพวกนี้รุนแรงและสิ้นเปลืองเลือดมาเลี้ยงด้วย แฟรงกี้เป็นคนคุมการเผา เขาเห็นอลิสันที่กลายพันธุ์เต็มตัว เธอเข้าหาเขาด้วยความโกรธแค้น รถลากพวกกลายพันธุ์ไปเจอแดดเผาจนไหม้และหายไปหมด รวมทั้งอลิสันด้วย แฟรงกี้มองทหารคนอื่นที่พากันสะใจ เขาเองกลับไม่รู้สึกอย่างนั้น เอวิสขับรถไปจุดนัดเจอกับสสเวส แต่โชคร้ายที่นี่เหลือแต่ซาก หลายศพมีลูกดอกปัก สสเวสตายอย่างสยองไม่แพ้ศพอื่น ข่าวคงรั่วและพวกเขาคงโดนทหารที่ใกล้กลายพันธุ์บุกขย่ำซะก่อน ออดี้ท้อจัด แต่เอ็ดเวิร์ดพาไปบ้านเพื่อนร่วมงานคริสโตเฟอร์ เพื่อนแปลกใจมากกับการกลายร่างย้อนกลับ เขาแอบกดมือถือให้ที่ทำงานได้ยิน ออดี้ตามไปดูก็โดนลูกดอกสลบและถูกจับตัวไป เอวิสกับเอ็ดเวิร์ดต้องหนีไปอีกทาง พวกเขาไปเจอพวกกลายพันธุ์ดีที่แฟรงกี้เข้ามาช่วยยิงให้ เขาดูปากซีดมีหูยาวขึ้น เพราะไม่กินเลือดตั้งแต่อลิสันตาย เขาแปลกใจที่เห็นพี่ชายกลายเป็นมนุษย์ และบอกว่าที่เปลี่ยนพี่เป็นแวมไพร์เพราะไม่อยากเสียพี่ไป พี่จะตายถ้าฉันไม่ทำ แต่พอแฟรงกี้เห็นคอเอวิส เขาเลยกัดตามสัญชาตญาณ เอ็ดเวิร์ดแยกออกมาได้ก็กะจะยิงน้องแล้ว แต่เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง หนังตัดมาที่บริษัทบรอมลี่ ชาวดื่มเลือดของออดี้ เพราะเธอไม่ยอมบอกว่าคนที่เหลืออยู่ไหน เอ็ดเวิร์ดถูกนำมาที่ห้องของชาว เขาแกล้งบอกว่าเขากลัวมากที่เป็นมนุษย์ ทำให้เขากับออดี้เป็นแวมไพร์ก่อน และเขาจะช่วยผลิตเลือดปลอม และจะบอกวิธีเพิ่มจำนวนมนุษย์ให้ ชาวว่าคริสโตเฟอร์คิดเลือดเทียมได้แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องรักษา เอ็ดเวิร์ดได้ยินเรื่องอลิสันจากแฟรงกี้เลยถามว่าเป็นยังไงที่ลูกสาวเป็นแวมไพร์และตายเพราะพ่อ ชาโกรธเลยกัดเอ็ดเวิร์ดแต่ไม่นานเขาก็ทรมานเพราะเลือดที่กิน ตอนที่แฟรงกี้กัดเอวิสเลือดจากคนที่เคยเป็นแวมไพร์จะทำให้ผู้กัดกินกลับมาเป็นมนุษย์อีก คือนอกจากโดนแดดกระตุ้นแล้ว ยังมีเลือดนี่แหละที่ทำให้แวมไพร์กลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก พอชาวกลายเป็นมนุษย์ เอ็ดเวิร์ดก็ต้อนรับการเป็นมนุษย์ด้วยความสะใจ เขาปิดปากมัดชาวติดเก้าอี้ พอลิฟต์เปิดทหารที่อดเลือดจนแทบจะกลายพันธุ์อยู่แล้ว ได้กลิ่นมนุษย์ก็ทนความหิวไม่ไหวพากันเข้าไปรุมกินอย่างบ้าคลั่งสองหนุ่มสาวลงมาก็เจอทหารดักหน้า คิดว่าไม่รอดแน่ๆแล้ว ปรากฏว่าแฟรงกี้ขับรถพังตึกเข้ามา เขาช่วยยิงให้ แต่มีทหารมาสมทบอีกมาก แฟรงกี้รู้ชะตาตัวเอง เขาบอกให้พี่พากันหนีซะ แฟรงกี้โดนรุมกัดจนตาย มีแวมไพร์ดึงออดี้ไป เอ็ดเวิร์ดตามไปช่วย เขาแทงแวมไพร์จนระเบิด ตอนนี้เขาสู้เป็นแล้วนะ ทั้งสองมองดูจอวงจรปิดก็เห็นแฟรงกี้ตายแล้ว กลุ่มแรกที่กินแฟรงกี้กลับมาเป็นมนุษย์ ขณะงงๆอยู่ก็โดนฝูงแวมไพร์ด้านหลังที่ไม่ได้รวมถึงแฟรงกี้เข้ามาซัดต่อ พากันตายอย่างสยอง เหลือพวกคืนชีพรอดไม่กี่คน คริสโตเฟอร์ไม่ยอมให้มียารักษา เขากราดยิงทหารที่เพิ่งเป็นคนมาใหม่ๆ ก่อนที่เขาจะยิงเอ็ดเวิร์ดก็มีลูกดอกมาปัก ระเบิดตายซะก่อน โชคดีที่เอวิสโผล่มาช่วยทัน เอ็ดเวิร์ดมองดูน้องชายที่สละชีวิตขณะเป็นมนุษย์ ทั้ง3คนยังคงพยายามเพิ่มจำนวนมนุษย์เข้ากลุ่ม โดยมีสโลแกนที่ว่าเรามียารักษา เราเปลี่ยนคุณให้เป็นมนุษย์ได้ ไม่สายเกินไป จบแล้วนะคะ เรื่องนี้ชอบเลยเอามาเล่าค่ะ ความไม่สมดุลระหว่างผู้ล่ากับเหยื่อในระบบนิเวศเลยเป็นแบบนี้ ปกติมนุษย์อยู่ต้นๆของห่วงโซ่อาหาร เรื่องนี้เรากลายเป็นเหยื่อ ถูกเลี้ยงเอาเลือดไปกิน เกือบโดนเพาะพันธุ์เป็นฟาร์มอีกต่างหาก ชีวิตใครใครก็รักเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย